สีสเปรย์พ่นรถยนต์พ่นมอเตอร์ไซค์
เช่ งให้เตือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ะมีรถเช่ง
เรดฟ็อก สีสเปรย์เพื่องานอเนกประสงค์
ให้เตือนเราใส่ขอสู้แล้วบิดให้มันหมด
แห้งไว
เช่งให้เตือนแล้วใส่ยกล้อให้แลว่าเรา
ให้ความเงางามสูง มีการยึดเกาะที่ดีทั้งบนผิวพลาสติกโลหะและไม้
แล้วว่าสุดยอดทางเท้าหลักกันไม่แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาปลดกันแล้วไม้
ใช้งานง่าย สะดวก และใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ โต๊ะเก้าอี้ของเด็กเล่น
หลัก กันไม่แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หด
และสามารถใช้เป็นเครื่องหมาย สำหรับขนส่ง
เรามาปลดกันแล้วไม
สามารถใช้พ่นงาน
้ ว่าไปรถ
จักรยาน พัดลม โคมไฟ และอีกมากมาย ได้หลากหลายประเภท สามารถเลือกสีเลือกเฉดสีได้ตามแคตตาล็อกที่ให้ไว้ ระดับความเงา แบบด้านหรือแบบกึ่งเงา แบบเงา ก็เลือกได้เลย การใช้งานนั้น 1 กระป๋อง สามารถปกคลุมพื้นผิวได้ถึง 1.4 ตารางเมตร ต่อกระป๋อง และระยะเวลาในการแห้งนั้นใช้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 25-30 องศาเซลเซียส โดยมีระยะเวลาแห้งก่อนพ่นทับอย่างน้อย 10 หรือ 15 นาที เท่านี้ก็เรียบร้อย สีสเปรย์เรดฟ็อกประกอบด้วยอะคริลิกที่ช่วยให้สีสวยเงางาม การยึดเกาะดีเยี่ยม ทนแดดทนฝนทุกสภาวะอากาศ ฟิล์มสีแห้งเร็วไม่เปราะบาง และสามารถพ่นวัสดุเพื่อป้องกันสนิมได้อย่างดี เหมาะสำหรับพ่นจักรยานยนต์เฟอร์นิเจอร์รถยนต์ และเครื่องใช้ต่างๆได้หลากหลาย ร้านมาร์ยองจัดให้ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 45 บาทเท่านั้น กดสั่งซื้อและเลือกสีตามใจชอบ ในตะกร้าที่ให้ไว้ ส่งถึงมือคุณได้เลย